เฮ้ยวันนี้ฝึกโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
ใช่ โคตรเหนื่อยอ่ะตอนบ่ายมีฝึกอีก
ไม่อยากฝึกใช่ไหมมีวิธีเว้ย
โอเค
ผมมหากิติศักดิ์ขออนุญาตห้องเสนารักษ์ครับ
ผมพลทหารเศรษฐพงศ์ขออนุญาตห้องเสนารักษ์ครับ
ผมพลทหารจันทร์ชัยสุตะขออนุญาตห้องเสนารักษ์ครับ
เป็นอะไรครับ
ขาครับ
ดูดิ นั่งลงนั่งลง ไหน ตรงนี้เหรอ อ๋อ ขาน่าจะแพงกว่ากูว่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน เอาคาราไมล์ไหม
อันนี้เป็นคาราไมล์ครับ
คาราไมล์ไว้รักษาโรคเหลี่ยมจัด
สอง สาม สี่ ห้า
ลุก
ขอบคุณครับ
ต่อ
ครับ